สวัสดีครับท่านผู้ฟัง สำหรับ อี พี นี้จะเป็นการเล่าถึงผืนป่าที่อยู่ในพื้นที่ภาคใต้ ซึ่งถือว่าเป็นป่าที่อยู่ใจกลางด้ามขวานเลยก็ว่าได้ นั่นก็คือ เทือกเขาหลวงนครศรีธรรมราช โดยผมขอใช้ชื่อตอนนี้ว่า เทือกเขาหลวง มหาพงไพรแห่งตำนาน ประวัติศาสตร์ และชีวิต ณ ใจกลางดินแดนด้ามขวานทองของประเทศไทย ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ผืนป่าเขียวขจีทอดยาวสลับซับซ้อนสุดลูกหูลูกตา คือที่ตั้งของเทือกเขาหลวง มิใช่เพียงแค่เทือกเขาอันยิ่งใหญ่ที่สูงตระหง่าน แต่คือหัวใจที่เต้นระรัว หล่อเลี้ยงสรรพชีวิต เป็นแหล่งกำเนิดอารยธรรม และเป็นพยานของเรื่องราวอื้อฉาว อันเป็นประวัติศาสตร์ที่ยังคงถูกเล่าขานสืบมาจนถึงปัจจุบัน ความยิ่งใหญ่ของเขาหลวงมิได้จำกัดอยู่เพียงแค่ขนาดทางกายภาพ แต่แผ่ซ่านครอบคลุมไปถึงมิติทางวัฒนธรรม ความเชื่อ และการต่อสู้ของผู้คนที่ผูกพันกับดินแดนแห่งนี้มานับพันปี เทือกเขาหลวงนั้นได้รับการสถาปนาเป็นอุทยานแห่งชาติเขาหลวง เมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ซึ่งนับเป็นอุทยานแห่งชาติลำดับที่ เก้า ของประเทศไทย และเป็นหนึ่งในผืนป่าดิบชื้นที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดในคาบสมุทรมาลายู ยอดเขาหลวงเอง คือยอดเขาที่สูงที่สุดในภาคใต้ ด้วยความสูง หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า เมตรจากระดับน้ำทะเลปานกลาง ความสูงและตำแหน่งที่ตั้งซึ่งรับลมมรสุมจากทั้งสองฝั่งทะเล ทำให้เขาหลวงเป็นเหมือนฟองน้ำธรรมชาติขนาดมหึมา ที่กักเก็บความชื้นและเป็นแหล่งกำเนิดของสายน้ำน้อยใหญ่จำนวนมากที่ไหลหล่อเลี้ยงผู้คนทั่วภาคใต้ เช่น แม่น้ำตาปี คลองกรุงชิง คลองเขาแก้ว คลองท่าแพ คลองระแนะ คลองละอาย คลองสะ ซึ่งล้วนเป็นเส้นเลือดสำคัญของพื้นที่ ทั้งจังหวัดนครศรีธรรมราชและสุราษฎร์ธานี สำหรับอาณาเขตและขนาดพื้นที่ อุทยานแห่งชาติเขาหลวง มีพื้นที่ครอบคลุม ห้า อำเภอของจังหวัดนครศรีธรรมราชได้แก่ อำเภอเมืองนครศรีธรรมราช อำเภอลานสกา อำเภอพรหมคีรี อำเภอฉวาง และอำเภอพิปูน โดยมีขนาดพื้นที่รวมประมาณ ห้าร้อยเจ็ดสิบ ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ สามแสนห้าหมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบ ไร่ ด้วยขนาดพื้นที่อันกว้างใหญ่และสภาพภูมิประเทศที่เป็นเทือกเขาสูงชันสลับซับซ้อน ทำให้เป็นอาณาจักรทางธรรมชาติอันอุดมสมบูรณ์ ที่ยังคงความบริสุทธิ์ และเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของพืชพันธุ์และสัตว์ป่าหายากนานาชนิด ทำให้เขาหลวงได้รับการยกย่องว่าเป็นแหล่งกำเนิดสรรพชีวิตแห่งภาคใต้อย่างแท้จริง ระบบนิเวศบนเทือกเขาหลวงมีความหลากหลายทางชีวภาพสูงอย่างน่าทึ่ง เป็นแหล่งรวมพืชพันธุ์หายากและเฉพาะถิ่นจำนวนมาก ทั้งเฟิร์นบัวแฉก เฟิร์นมหาสดำ กล้วยไม้หลากหลายชนิด โดยเฉพาะกล้วยไม้สิงโตอาจารย์เต็มที่ ที่พบได้เฉพาะที่นี่เท่านั้น และกุหลาบพันปีเขาหลวง ซึ่งจะออกดอกบานสะพรั่งในช่วงฤดูหนาว นอกจากนี้ยังเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่าหายากนานาชนิดทั้งนกเหงือกกวางเก้ง และสัตว์เลื้อยคลานที่ปรับตัวเข้ากับสภาพป่าดิบชื้น ทำให้เขาหลวงได้รับการยกย่องว่าเป็นแหล่งกำเนิดสรรพชีวิตแห่งภาคใต้อย่างแท้จริง ภายในอาณาบริเวณของอุทยานยังมีน้ำตกที่สวยงามและเป็นที่รู้จักมากมาย ซึ่งแต่ละแห่งก็มีเสน่ห์และเรื่องราวเฉพาะตัว เช่น น้ำตกกระโรม น้ำตกขนาดใหญ่ที่มีถึง สิบแปด ชั้น แม้จะเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมเพียง เจ็ด ชั้นแรก แต่ความร่มรื่นและความใสสะอาดของน้ำก็ดึงดูดให้ผู้คนมาพักผ่อนหย่อนใจ ที่ชั้น เจ็ด ของน้ำตกแห่งนี้ ยังเป็นพยานทางประวัติศาสตร์ เมื่อพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ หก เคยเสด็จพระราชดำเนินประทับทอดพระเนตร และทรงจารึกพระปรมาภิไธยย่อวปร สองสี่หกศูนย์ ไว้บนหน้าผา ซึ่งยังคงปรากฏให้เห็นจนถึงทุกวันนี้ น้ำตกพรหมโลก หนึ่งในน้ำตกที่มีชื่อเสียงด้านความงามและความลี้ลับ มีทั้งหมด สี่ ชั้น สายน้ำที่ไหลลงมาจากผาหินหลดหลั่นกันลงมาสู่แอ่งน้ำใสสะอาดงดงามน่าเล่น แต่เบื้องหลังความงามนั้น มีตำนานที่เล่าถึงอาถรรพ์น้ำตกพรหมโลก โดยเชื่อกันว่าใต้พื้นพิภพของน้ำตกแห่งนี้เป็นที่สถิตของพญานาคและบริวาร นอกจากนี้ยังมีต้นตะเคียนทองขนาดใหญ่กลางลำธารที่ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นที่สิงสถิตของเจ้าที่และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทำให้ผู้มาเยี่ยมเยือนต้องแสดงความเคารพและไม่ลบหลู่ น้ำตกกรุงชิง น้ำตกที่โดดเด่นด้วยความงามและประวัติศาสตร์ เคยปรากฏในธนบัตรใบละ หนึ่งพัน บาท และยังคงมีร่องรอยของการเป็นฐานที่มั่นทางการเมืองในอดีต สำหรับความลี้ลับตำนานและศรัทธาอันเก่าแก่นั้น เทือกเขาหลวงได้หล่อหลอมความเชื่อและตำนานอันลึกซึ้งของคนในพื้นที่มาอย่างช้านาน ป่าดิบชื้นที่ยังคงความลี้ลับและความบริสุทธิ์ทำให้เกิดเรื่องเล่าขานเกี่ยวกับเจ้าป่าเจ้าเขา เทพารักษ์ และวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกปักรักษาผืนป่าแห่งนี้ ผู้ที่เข้าไปในป่าลึกมักจะได้รับคำเตือนให้ระมัดระวังการกระทำและคำพูด เพื่อไม่ให้เป็นการลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มองไม่เห็น บนยอดเขาหลวงซึ่งเป็นจุดสูงสุดของการเดินทางพิชิต ยังมีศาลพ่อปู่เจ้าอินทเรศ ศาลเล็กๆที่เป็นที่เคารพสักการะของนักเดินป่าและชาวบ้าน เชื่อกันว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำเขาหลวงที่คอยดูแลคุ้มครองผู้ที่เดินทางขึ้นมา การกราบไหว้ขอพรที่ศาลแห่งนี้ จึงเป็นส่วนหนึ่งของพิธีกรรมที่นักปีนเขาหลายคนถือปฏิบัติเพื่อความเป็นสิริมงคลและความปลอดภัย สำหรับศาลพ่อปู่เจ้าอินทเรศนั้น ตั้งอยู่บนยอดเขาหลวง ซึ่งเป็นยอดเขาสูง หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า เมตรจากระดับน้ำทะเลปานกลาง การเดินทางขึ้นไปบนยอดเขาต้องใช้เวลาและมีความยากลำบากพอสมควร อย่างไรก็ตาม ผู้ที่ได้เดินทางมาถึงศาลพ่อปู่เจ้าอินทเรศแล้ว มักจะได้รับประสบการณ์ที่น่าประทับใจ ทั้งความสวยงามของธรรมชาติและบรรยากาศอันศักดิ์สิทธิ์ของศาล และยังมีเรื่องราวการพลัดหลงป่า ประสบการณ์เหนือธรรมชาติ หรือเสียงประหลาดที่ไม่อาจอธิบายได้ ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของตำนานที่ถูกเล่าขานจากปากต่อปากของนักเดินทางและชาวบ้าน ที่เคยสัมผัสกับความลี้ลับของเขาหลวง ทำให้เทือกเขาแห่งนี้มิได้เป็นเพียงแค่ภูเขา แต่เป็นดินแดนที่เปี่ยมด้วยจิตวิญญาณและความศักดิ์สิทธิ์ เหตุการณ์หลงป่าที่สะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อและความศรัทธาของชาวบ้าน เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าป่าเจ้าเขาในพื้นที่ เช่น กรณีของประกอบด้วยจ่าสิบเอกจีรศักดิ์สมทบ และสิบเอกณัฐวุฒิชูวจนะ ซึ่งทหารรบพิเศษสิชล ดุสิตเกษรแก้ว นายทหารกองทัพภาคสี่ หัวหน้าชุดสำรวจเส้นทางถนนสาย สี่หนึ่งแปดเก้า อำเภอนพิตำ อำเภอพิปูนหลงป่าเทือกเขาหลวงนครศรีธรรมราช บริเวณน้ำตกบ้านยอดเหลือง อำเภอนพิตำ เมื่อ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้หลงป่า ระหว่างร่วมเดินทางสำรวจเส้นทางการตัดถนนสาย สี่หนึ่งแปดเก้า อำเภอนพิตำ อำเภอพิปูน โดยคณะสำรวจป่านั้นมีทั้งทหารกองทัพภาคสี่ พระครูภัทรธรรมาภรณ์เจ้าอาวาสวัดเขาเหล็ก พลตรีอนุสรณ์โออุไร รองแม่ทัพภาคสี่ และพันตรีประเสริฐสายทองแท้อดีตผบ.ค่ายรบพิเศษสิชล ร่วมกันเดินทางสำรวจเส้นทางดังกล่าว ผ่านป่าผ่านภูเขาด้วยความยากลำบาก แต่เมื่อคณะทั้งหมดเดินทางไปถึงจุดหมายปลายทาง ที่ตำบลกระทุนอำเภอพิปูน จังหวัดนครศรีธรรมราช ได้มีการสำรวจกำลังพลปรากฏว่า พันเอกดุสิตเกษรแก้ว นายทหารกองทัพภาคสี่ และทหารอีกสองนายคือ จ่าสิบเอกจีรศักดิ์สมทบ และสิบเอกณัฐวุฒิชูวจนะ ซึ่งทหารรบพิเศษสิชล หายไป ทำให้เจ้าหน้าที่หน่วยป้องกันรักษาอุทยานแห่งชาติเทือกเขาหลวง ทหาร เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง กำนัน ผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ กู้ภัยเกือบหนึ่งร้อยนาย ต้องระดมค้นหาโดยใช้กำลังทั้งภาคพื้นดิน และทางอากาศ ซึ่งต่อมาได้ได้พบตัวประกอบด้วยจ่าสิบเอกจีรศักดิ์สมทบ และสิบเอกณัฐวุฒิชูวจนะ ซึ่งทหารรบพิเศษสีชน ดุสิตพร้อมลูกน้อง ในเทือกเขาหลวงนครศรีธรรมราช ฝั่งอำเภอพิปูน โดยทั้งสามนายมีสภาพอิดโรยอย่างเห็นได้ชัด และพบว่าประกอบด้วยจ่าสิบเอกจีรศักดิ์สมทบ และสิบเอกณัฐวุฒิชูวจนะ ซึ่งทหารรบพิเศษสีชน พันเอกดุสิตมีอาการบาดเจ็บที่ขาทั้งสองข้าง เนื่องจากได้ลื่นตกเหวประมาณ สาม เมตร ระหว่างเดินตามคณะสำรวจเมื่อหลงป่า ตอนที่ยังไม่พบพันเอกดุสิตและลูกน้องบริเวณศาลาหลวงตายอดเหลือง บริเวณทางขึ้นอุทยานแห่งชาติน้ำตกยอดเหลือง หมู่เก้า ตำบลนาเรง อำเภอนพิตำ ซึ่งเป็นจุดรวมตัวเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายที่จะขึ้นไปค้นหาไม่นานต่อมาก็ได้มีการพบตัวดังกล่าว นอกจากความงามทางธรรมชาติและความลี้ลับ เทือกเขาหลวงยังเป็นพยานสำคัญของประวัติศาสตร์การต่อสู้และการขัดแย้งที่เคยเกิดขึ้นบนแผ่นดินไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงสงครามเย็น กรุงชิงซึ่งเป็นพื้นที่ส่วนหนึ่งของอุทยานแห่งชาติเขาหลวง ได้กลายเป็นฐานที่มั่นสำคัญและศูนย์บัญชาการของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยในภาคใต้ สภาพภูมิประเทศที่เป็นป่าเขาสูงชันสลับซับซ้อน ทำให้เป็นสถานที่ที่เหมาะแก่การหลบซ่อน ฝึกกำลังพลและวางแผนการรบ มีการสร้างสิ่งปลูกสร้างชั่วคราว เช่นสนามบาสเกตบอล ที่ยังคงหลงเหลือให้เห็นเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ รวมถึงถ้ำประตูชัยและหลุมพลอยยักษ์ ซึ่งใช้เป็นที่หลบภัยและเก็บเสบียง มีการสู้รบครั้งสำคัญและดุเดือดที่ถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ว่า ยุทธการกรุงชิง ซึ่งเป็นการปะทะกันอย่างรุนแรงระหว่างกองกำลังของรัฐบาล โดยเฉพาะนาวิกโยธิน กับกองกำลังของพคท ในช่วงทศวรรษ สองพันห้าร้อย ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบ การสู้รบครั้งนี้สร้างความสูญเสียอย่างมหาศาลทั้งสองฝ่าย และยังคงเป็นบาดแผลในความทรงจำของผู้คนในพื้นที่ รวมถึงเหตุการณ์อันน่าสะเทือนใจที่เรียกว่าถังแดง ซึ่งเป็นการสังหารชาวบ้านผู้บริสุทธิ์ในข้อหาว่าเป็นคอมมิวนิสต์ ทำให้เทือกเขาหลวงแห่งนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่สถานที่ท่องเที่ยว แต่เป็นบทเรียนทางประวัติศาสตร์ ที่สะท้อนความขัดแย้งทางการเมืองในอดีต ก่อนหน้ายุคคอมมิวนิสต์ เทือกเขาหลวงก็เคยเป็นแหล่งซ่องสุมของโจร หรือเสือ ผู้ร้ายที่ออกอาละวาดปล้นสะดมชาวบ้านและสร้างความหวาดกลัวไปทั่วภาคใต้ ด้วยสภาพป่าเขาที่ยากต่อการเข้าถึง และมีเส้นทางซับซ้อน ทำให้เป็นที่หลบหนีชั้นดีของเหล่าโจรที่มีวิชาอาคม และเมื่อกล่าวถึงโจรป่าในภาคใต้ ก็ไม่อาจละเลยชื่อของขุนพันธรักษ์ราชเดช หรือที่รู้จักกันในนามขุนพันธ์ ตำนานมือปราบจอมขมังเวทแห่งเมืองไทย ซึ่งเป็นชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชโดยกำเนิด ขุนพันธ์ใช้ชีวิตส่วนใหญ่ในการปราบปรามเสือร้ายในพื้นที่ภาคใต้ และเทือกเขาหลวงคือหนึ่งในสมรภูมิสำคัญที่ท่านต้องเข้าไปปฏิบัติการ ท่านต้องเผชิญหน้ากับเสือร้ายที่มีชื่อเสียง และมีวิชาอาคมไม่ต่างกัน การไล่ล่าและปราบปรามเสือและโจรอื่นๆ ที่กบดานอยู่ในป่าลึกของเขาหลวง ได้สร้างวีรกรรม และตำนานอันน่าทึ่งให้กับขุนพันธ์ วิชาอาคม และความรู้ในเรื่องไสยเวทของท่าน ถูกนำมาใช้ในการต่อสู้กับโจรที่มีของ ทำให้เรื่องราวของขุนพันธ์กับการปราบโจรในเขาหลวง กลายเป็นส่วนหนึ่งของตำนานผืนบ้านที่ถูกเล่าขานสืบต่อกันมา ในปัจจุบัน เทือกเขาหลวงและบริเวณโดยรอบได้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศ และประวัติศาสตร์ที่สำคัญของนครศรีธรรมราช อุทยานแห่งชาติเขาหลวงยังคงทำหน้าที่หลักในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติอันมีค่าแห่งนี้ ขณะเดียวกันก็เปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวและผู้สนใจได้เข้ามาสัมผัสความงามของธรรมชาติ เรียนรู้ประวัติศาสตร์ และทำความเข้าใจวิถีชีวิตของผู้คนที่ผูกพันกับผืนป่าแห่งนี้ สถานที่ท่องเที่ยวใกล้เคียงที่ได้รับความนิยมอาทิ บ้านคีรีวงศ์หมู่บ้านที่ได้รับการยอมรับว่ามีอากาศบริสุทธิ์ที่สุดในประเทศไทย ตั้งอยู่ท่ามกลางหุบเขาและลำธาร เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ ที่นักท่องเที่ยวสามารถสัมผัสวิถีชีวิตแบบชนบท พักโฮมสเตย์ และซื้อผลไม้ตามฤดูกาล วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร ศาสนสถานคู่บ้านคู่เมืองนครศรีธรรมราช ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และเป็นสัญลักษณ์สำคัญของจังหวัด หาดขนอมและหาดสีชน ชายหาดที่สวยงามและเงียบสงบ เหมาะสำหรับการพักผ่อนหย่อนใจ เทือกเขาหลวง นครศรีธรรมราช จึงเป็นมากกว่าเพียงภูเขา แต่เป็นมรดกทางธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่ แหล่งรวมตำนาน ความลี้ลับ และเป็นพยานของประวัติศาสตร์อันยาวนานของแผ่นดินภาคใต้ ที่ยังคงยืนหยัดอย่างสง่างาม เป็นแหล่งเรียนรู้ และเป็นหัวใจที่หล่อเลี้ยงชีวิตของผู้คนมาทุกยุคสมัย นี่คือเรื่องราวบางส่วนของเทือกเขาหลวงนครศรีธรรมราช ที่ปัจจุบันก็ยังคงมีเรื่องราวต่างๆ มากมาย ให้นักผจญภัยได้เข้าไปสำรวจ และค้นหาและพบเจอกับตัวเอง สำหรับวันนี้ขอกราบสวัสดีทุกท่านไปเพียงเท่านี้ และอย่าลืมกดติดตามช่องคนคีรีไว้ด้วยนะครับ